สวัสดีครับ ผมนายธนดลจันทร์บุญ จากวิชาการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในงานควบคุมไฟฟ้า โดยอาจารย์อรรถพล เรื่องการใช้ ESP32 On Off LED ผ่าน Websever นะครับ ก่อนที่จะเริ่มนะครับ ต้องมี 2 โปรแกรมในการใช้ก่อนนะครับ ก็คือ Notepad กับ Arduino นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทำการโหลด ESP32 plugin นะครับ โดยนะครับให้ไปที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Arduino ESP32 plugin นะครับ แล้วเข้าเว็บนี้นะครับ ให้เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเครื่องมือนะครับ จากนั้นให้โหลด ESP32 SF ตรงนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้ออกมานะครับ ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้น Copy ไฟล์นี้นะครับ และให้นำไปวางไว้ที่เครื่องมือในโฟลเดอร์ Arduino ของเรานะครับ นี่เลยครับ เมื่อวางเสร็จแล้วเนี่ยในแถบเครื่องมือของ Arduino ของเรานะครับ ก็จะมี ESP32 Sketch Data Upload ขึ้นมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการเพิ่ม Library นะครับ ให้ไปที่ลิงก์เดิมนะครับ จากนั้นกดที่ตรงนี้นะครับ ให้ดาวน์โหลด ESP Async Web Server นะครับ ไปที่โค้ดนะครับ จากนั้นดาวน์โหลดเป็นไฟล์ zip นะครับ เช่นเดียวกับอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ให้ดาวน์โหลดเป็น async TCP ด้วยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ zip เหมือนกันนะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปที่งานนะครับ เพิ่ม library นะครับ จากนั้นเพิ่ม library ไฟล์ zip นะครับ และให้ไปที่ที่เราดาวน์โหลดไฟล์นะครับสองไฟล์นี้นะครับ จากนั้นกด Open นะครับ ผมได้ทำการ Open ไว้ก่อนหน้านี้แล้วดังนั้นจะไม่ทำซ้ำนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการนำโค้ดมาใช้นะครับ ผมจะใช้โค้ดจากลิงก์นี้นะครับ ซึ่งผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ Copy มาเลยนะครับ จากนั้นนำมาวางนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ไปที่ งานนะครับ จากนั้น แสดงแฟ้มที่อยู่ของงานของเรานะครับ ในตอนแรกนะครับจะไม่มีโฟลเดอร์ Data อยู่นะครับ ให้ทำการสร้างโฟลเดอร์นะครับ จากนั้นพิมพ์ Data ให้ตั้งชื่อโฟลเดอร์ว่า Data นะครับ จากนั้นเมื่อกี้เข้าไปใน Data เนี่ย ให้คลิกขวานะครับ จากนั้นสร้าง เอกสารข้อความขึ้นมานะครับ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า index.html นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกขวาที่เอกสารของเรานะครับ จากนั้นให้ไปที่ edit with notepad นะครับ และ ให้นำ โค้ดนี้มานะครับ จากลิงก์เดิมเลยนะครับ โค้ดนี้นะครับ แล้วนำมาวางนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถอัปโหลดได้เลยนะครับ แต่ก่อนหน้านั้น ให้มาดูที่บอร์ดของเราก่อนนะครับว่า ได้เปลี่ยนเป็น บอร์ด Adafruit ESP32 Sensor แล้วยังนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็อัปโหลดได้เลยนะครับ สามารถกรอข้ามไปเมื่ออัปโหลดเสร็จได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ Serial Monitor นะครับ จากนั้นให้กด Reset ที่บอร์ด ESP32 ของเรานะครับหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะขึ้น ID address ของ Websever ของเราขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ ให้ไปที่ เครื่องมือนะครับ จากนั้นกด ESP32 Sketch Data Upload นะครับ ของใครที่ขึ้นอย่างนี้มานะครับ ให้กด boot ที่ ESP32 ของเรานะครับ และให้กดใหม่ทีนะครับ ต่อไปครับต้องปิด Serial Monitor ก่อนนะครับ จากนั้นก็ ให้กด อัปโหลดนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้มานะครับ ให้ ลองอัปโหลดใหม่ครับ แต่ทีนี้ให้กด boot ที่ ESP32 ของเราไปด้วยนะครับ ได้แล้วนะครับ ให้ลองกด reset ดูอีกสักครั้งนะครับ ต่อไปนะครับ ก่อนที่จะเข้า Websever ของเรานะครับ ให้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของ ESP32 ของเรานะครับ ที่ ปล่อยออกมานะครับ โดยจะมีชื่อว่า ESP32AP นะครับ และรหัสผ่านก็จะเป็น Let me in please นะครับ เมื่อเชื่อมต่อได้นะครับ เมื่อเชื่อมต่อได้นะครับ ก็ให้ไป ที่ Google นะครับ และ พิมพ์ ID address ของเราตรงนี้เลยนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้น หน้าจอแบบนี้ออกมานะครับ ซึ่งสามารถกดเพื่อ on off หลอด LED ได้นะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ ESP32 On Off LED ผ่าน Websever นะครับ ขอบคุณครับ